เต็นท์เนี่ยครับเต็นท์เนี่ยไอ้แขนตัวเนี้ยนะครับแขนตัวเนี้ย คือเมื่อก่อนมันเป็นเต็นท์ขนาด3 เมตรนะครับที่มันใหญ่ไป มันใหญ่ไปก็เวลาผึ่งเข้าไปมันก็จะติดเสาไฟฟ้านั่นแหละนะครับก็เลยตัดแขนนี้ออก นะครับตัดแขนนี้ออก ให้มันสั้นลงมานะครับให้มันเป็น2x3นี้ตัดไปตัดมามันสั้นกว่าเดิม นะครับมันสั้นกว่าเดิม พอสั้นกว่าเดิมทีนี้รถจะเข้าเนี่ยมันเข้ายากมันแคบนิดเดียวนะครับก็ ต้องแก้ไขใหม่ก็คือจะต่อมันนะครับมาดูเพื่อนๆมาดูว่า ผมจะใช้วิธีการต่อแบบไหนนะครับจะแนะนำให้นะครับเผื่อว่าใครอยากต่อมั่ง ครับอันนี้ก็คือ ส่วนที่ตัดออกมานะครับ วิธีทำก็เนี่ยเราผ่าแบบนี้ก่อน นะครับผ่าแบบนี้เราก็ตัดตรงนี้ออกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ออก จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างสัก2-3 ชิ้นนะครับ ครับเราขีดไว้ให้แม่นยำเลยนะครับ คือเราเอาด้านนี้เป็นเกณฑ์นะครับความยาวด้านที่เราจะไปต่อ ครับตัวนี้ก็สำหรับเสียบเข้าในนะครับตัดก่อนขั้นแรก นะครับตัดแล้วมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ ให้เรารับตรงนี้สักนิดนะครับเพราะว่าตรงนี้ มันจะเป็นขอบกลมๆอยู่ก็รับสักนิดแล้วก็ มันจะมาเสียบในท่อนนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เอาทำให้ดูตัวอย่างครับ ก็แนะนำให้รับด้วย ใบกระดาษทรายแบบนี้นะครับหรือว่าใบเจียก็ได้นะครับอย่ารับด้วยใบแบบนี้อันนี้ผม รีบๆนะครับก็เลยทำให้ดูนิดหน่อยรับแบบนี้แล้วเราก็มา บีบนะครับบีบให้มันเข้าไปเนี่ย นะครับ พอบีบปุ๊บมันก็จะกบไปแบบนี้ ครับ เห็นไหมเนี่ยแล้วก็เราเคาะนิดนึง เคาะนิดนึง เราเคาะนิดนึงแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาทำการใส่กับตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยใส่แบบนี้เลย ครับแบบนี้มันก็จะแน่นหน่อยนะครับพอค่อยมันลงไปถึง ครึ่งหนึ่งนะครับอันนี้ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็จะไปสวมกับชุดที่ติดอยู่กับเต็นท์นะครับ เนี่ยแบบนี้เลย นะ ครึ่งหนึ่งนะครับ แต่มันจะไม่ใช่แค่นี้นะครับมันจะไม่ใช่แค่นี้ตรงนี้เราต้องยิงด้วยเรวิตนะครับเดี๋ยวทำอีกอันนะครับทำอีกอันนะ โอเคก็กำเหมือนนั้นเมื่อกี้เลยนะครับก็บีบลงแบบนี้ อันนี้มันบางมากเลยนะครับมันบางมากบีบแบบง่ายๆเลย แล้วก็ข้อมันยุบลงมาสักนิดหนึ่ง เราก็มาสวมไป นะครับสวมลงไป นี่นะครับ สวมลงไปแล้วก็ เคาะก็ได้กดก็ได้นะครับแต่ว่าเคาะจะง่ายกว่าให้มันลงมาถึงเส้นเนี้ย เส้นที่เราแบ่งครึ่งไว้ โอเคนะครับมันก็จะได้แบบนี้เลย นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามายิงเรวิตนะครับตรงนี้เราต้องยิงเรวิตด้วย นะครับเรายิงเรวิตตรงนี้ล็อกไว้ถ้าไม่ยิงเรวิตมันก็อาจหลุดนะครับโยกไปโยกมามันแน่นก็จริงตอนนี้แต่เวลาโดนลมโดนเราใช้งานอาจจะหลุดนะครับอีกด้านนึงก็ไปยิงเรวิตกับตรงโน้นนะครับเราก็มาเจาะยิงเรวิตเลยตรงนี้นะครับแล้วอีกด้านนึงก็ยิงเรวิตเหมือนกันนะครับแต่เรายิงด้านนี้ไปก่อนให้เสร็จฝั่งนี้ก่อนนะครับ ดอกเรวิตคือให้สั้นกว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้ของผมมันมียาวก็เลยยิงทั้งยาวแบบนี้เลย แล้วก็อยากแนะนำเนี่ย นะครับครีมย้ำเรวิตตัวนี้ของอิงโก้ ตัวนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆกำลังอยากจะใช้หรือว่าอยากจะซื้อตัวนี้มาใช้นะครับ อันนี้ผมซื้อมาราคาไม่กี่บาทนะครับคือของยี่ห้อนี้ราคาค่อนข้างจะถูกด้วยแต่ว่าหนาดีนะครับหนาดีก็ย้ำคมด้วย นะครับทุนแรงก็ดีมากเลยรู้สึกว่าที่ใช้งานนะครับเพื่อนๆก็สามารถซื้อยี่ห้อแบบนี้ได้นะครับเนี่ยยิงดีตัวนี้ ครับยิงดีราคาก็ไม่สูงเลย ครับมันย้ำได้เบาแรงมากเลยมันขาดง่ายเลย เนี่ยเรายิงไว้ตัวเดียวแบบนี้ก็อยู่แล้วนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะยิงด้านนี้อีกตัวนึงก็ได้ นะครับแล้วก็ส่วนนี้เราก็ไปเสียบต่อกับ ชุดแขนที่ยาวอยู่แล้วก็ ย้ำแบบนี้อีกทีหนึงก็คืออยู่แล้วนะครับ ดอกสว่านเนี่ยครับที่เรามาเจาะสำหรับย้ำเดวิดเนี่ยก็แนะนำว่า ถ้าเพื่อนๆซื้อขนาดที่ว่า ใหญ่กว่า ตรงนี้นิดนึงนะครับใหญ่พอดีเกินนะพอดีเกินมันบางทีมันต้องคว้านดูนะครับซื้อให้ซื้อกว่าใหญ่กว่านี้นิดนึง งานก็จะเร็วจะง่ายด้วย ครับก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ว่าเราใส่ที่เต็นท์นะครับว่าเราทำแบบไหนต่อ โอเคนะครับก็ได้มาแล้วนะครับอันนี้เราก็แกะมาแบบนี้เลยเป็นแขนแบบนี้เลย นะครับมาแกะมาใส่ข้างล่างแบบนี้มันจะสะดวกกว่าง่ายกว่านะครับแล้วเราก็ดึง ยางที่ปิดหัวนี่ออกเลยนะครับ พอมันตั้งต่อทั้งสองด้าน ดึงออกไปนี่เลย ทีนี้เราก็ เสียบส่วนนี้เข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปเลย นะครับ เสียบแล้วก็เราเคาะเข้าไป เคาะไปให้ชนกับตรงนี้เลย โอเคนะครับ เราเคาะเข้าไปเลย เนี่ยครับ โอเคครับ ครับก็ยิงเรวิตเข้าไปเหมือนเดิม นี่ครับ ก็โอเคแบบนี้มันแข็งแรงแน่นอนนะครับก็ใช้ได้แน่นอน ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับหรือว่าใคร จะซื้อขานี่ใหม่ก็ได้นะครับเขาก็มีขายอยู่นะครับ ตามร้านค้าที่ว่าทำเต็นท์มันก็มีขายอยู่เราก็ได้แบบนี้เลย ก็ใส่ยางนี่กลับไป นะครับ ครับอีกด้านหนึ่งก็ทำแบบนี้เหมือนกัน ดึงยางนี่ออก แล้วก็ใส่ชุดต่อของเราเข้าไป โอเคเลยครับ แล้วก็ยิง เนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับก็วิธีทำสำหรับการต่อครับ ทีนี้เราก็ไปใส่คืนที่ตัวโครงเต็นท์นะครับก็มันไม่มีอะไรยากนะครับถ้าเราอดทนทำมาสักหน่อยนะครับ แต่ถ้าจะให้ง่ายกว่านี้เราก็ไปซื้อมานะครับแต่ของผม จะให้แคบกว่าเดิมนะครับซื้อมาก็ต้องตัดใหม่เหมือนกัน นะครับแต่อาจจะตัดไม่ผิดแล้วรอบสองนะครับเพราะรอบแรกผิดไปแล้ว นี่นะครับ ยาวขึ้นมาตามที่ต้องการนะครับเวลาเราต่อเราต้องต่อทั้งสองด้านนะครับ เนี่ยเรา ต้องต่อทั้งสองด้านนี้นะครับด้านนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่ง เนี่ยถ้าเราต่อด้านเดียวมันจะใช้งานเต็นท์ไม่ได้นะครับเต็นท์มันก็จะ กว้างอยู่ด้านหนึ่งด้านหนึ่งแคบมันก็จะใช้ไม่ได้ใส่กันไม่ได้นะครับนี่เวลาเราประกอบเสร็จแล้วมันก็จะอยู่แบบนี้เลยนะครับเนี่ย ประกอบเสร็จแล้วนะครับนี่ที่ต่อมันอยู่นี่เลยนะครับที่ต่อมัน นะครับที่ต่อมันเนี่ยที่ต่อมัน ต่อเราต้องต่อสองด้านแบบนี้นะครับ ต่อด้านแบบนี้ถ้าเราต่อด้านเดียวความกว้างตรงนี้กับความกว้างตรงเนี้ย มันจะไม่เท่ากันแต่นี้มันตัวนี้มันจะมีปัญหา กับด้านหนึ่งครับเนี่ยเราก็ต่อแบบนี้เลยนะครับ ต่อด้านเดียวนี้เลยนี่ฝั่งที่ยิงเรวิตก็อยู่ฝั่งนี้ นะครับยิงเรวิตไว้ฝั่งนี้ฝั่งเดียว อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ยิงฝั่งนี้ เนี่ย โอเคนะครับยิงเรวิตไว้ นี่ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับต่อแบบนี้เลยก็ไอเดียนะครับไอเดียดีๆแก้ปัญหาได้นะครับก็ ส่วนที่ต่อนี้ก็คือเอามาจากไหนเอามาจากที่เราตัดทิ้งครั้งแรกครับเข้ามาต่อก็ใบใหม่ โอเคนะครับ